สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวรอพาส่งงานนะคะเมื่อสักครู่ที่เราแจ้งไปนะคุณพี่จำผิดนะคะ ตัวกันตก 2 ชั้นจะใส่กับ Toyota Vigo นะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามา ก็จะยังไม่ใช่คันนี้จ้ะ คันนี้เป็น All New ใส่เป็นตัวกันตกปกตินะคะ ตัวนี้ไม่ได้ custom อะไรนะคะผมว่าพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้ตัวคอกนะคะ งานสั่งผลิตนะคะ ย้ำอีกรอบว่าสั่งผลิตนะคะ จะไม่มีของเลย เพราะฉะนั้นเข้ามาเสียเที่ยวนะคุณพี่ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจดูคลิปนี้อยากได้นะคะโหร้านไลฟ์บ่อยมากสำหรับงานคอกนะคะ อย่าพึ่งนะคุณพี่ <laughs> สั่งก่อนนะคะ สินค้าเป็นงาน pre-order แต่รอไม่นานค่ะ โรงงานมีของเลยก็พร้อมส่ง 1-2 วันทำการเนาะ แต่ทางนี้ถ้าอยู่ในกระบวนการผลิตหรือว่าเป็นงาน custom นะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่เราอาจจะต้องแจ้งเพิ่มเติม เต็มที่ก็ประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะคุณพี่ สินค้ามาเรา confirm นัดวันเข้ามาติดตั้งก็ใช้เวลาติดตั้งถ้าเฉพาะคอกอย่างเดียวก็ไม่ถึงชั่วโมงค่ะ แต่ว่าคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกันชนท้ายเพิ่มไปด้วย ท้ายที่พี่ๆเห็นตัวนี้เป็นท้ายที่ใส่แล้วครบจบเลยนะคะสำหรับตัว R1 สินค้าแบรนด์ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่เป็นสายลุยเนี่ยเน้นใช้งานนะคะ เน้นบรรทุกนะคะ แต่ว่าอยากจะได้ตัวกันชนท้ายที่มัน protect ตัวรถนิดนึงเนาะอย่างท้ายเดิมลูกค้าเนี่ยเป็นท้ายทรงห้างที่มากับตัวรถแน่นอนว่ามันเสื่อมสภาพแล้วคุณพี่รถปี 15 นะคะ มันผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงและถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วรับรองว่าเปลี่ยนเนี่ยให้อารมณ์ที่ต่างแน่นอนหนึ่งในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ ตัวกันชนเหล็กแข็งแรงกว่าแน่นอน แล้วก็ค่อนข้างที่จะ protect ตัวรถได้ดีกว่า แต่ว่าอาจจะน้ำหนักเยอะกว่า แต่แน่นอนแหละเขาแข็งแรงกว่าแน่นอนนะคะ แน่นอนหลายรอบมาก เพราะฉะนั้นคิดซะว่าเป็นการเปลี่ยนอะไรที่มันดูแข็งแรงกว่าเดิม แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการใช้งานนะคะ ตัวนี้จัดเต็มในเรื่องระบบไฟค่ะ มาพร้อมไฟถอย ไฟเบรกเป็น LED นะคะ รองรับเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ แถมฟรีในเซ็ตห่วงโอเมก้าสีแดงขนาด 5 หุนนะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอจะให้หัวบอลไปด้วยนะคะ เป็นหัวบอลแบบสลักไม่ใช้งานถอดออกได้ รองรับในส่วนของหัวบอล 2 ชั้น ไฟหรี่ติดค่ะ แล้วก็รองรับตัวไฟ 2 ป้ายนะคะ ถูกตามกฎหมายเลยจ้ะ แล้วก็มีที่เหยียบขึ้นลงนะคะ ฉลุชื่อแบรนด์ Outlander แบบนี้ค่ะ ตัวงานจะเป็นงานอบผ้านะคะ ป้องกันการเบียดด้านข้างที่ตัวรถอย่างดี และเนี่ยจ้ะขั้นตอนที่เห็นก็คือไลฟ์ให้เห็นเลยถึงการเก็บงานเนาะ ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดพวกสายไฟต่างๆนะคะ ในเซ็ตเนี่ยเขาไม่มีให้คุณพี่นะ ตัว cable tie นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเพิ่มอยู่แล้ว แต่กรณีถ้าคุณพี่สั่งที่ร้านไปติดเองนะคะ เราดูแล take care ให้ระบบไฟเราต่อให้เนาะ ก็คือ service เต็มที่นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งผ่านร้านเจริญประดับยนต์ไม่ต้องกลัวคุณพี่ไปถึงจับยกใส่ได้เลย เพราะว่าเราใส่ในส่วนของตัวกระดูกงูนะคะ ร้อยสายไฟ รัด cable tie ต่างๆ ให้เรียบร้อย ไปถึงก็คือจับใส่ยกเว้นว่าคุณพี่มีพวกเซ็นเซอร์มีกล้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องนำมาบิวในตำแหน่งที่เหมาะสมที่ตัวกันชนนะคะ การเก็บสายไฟก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งคุณพี่ เบื้องต้นเนี่ยเราทำเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็จะต้องมีเดินชุดสายไฟเข้ามาที่ตัวรถเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยนะคะ โดยปกติก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันสำหรับตัวกันชนท้าย เวลาติดตั้งเราก็จะ recheck รายละเอียดตัวไฟลูกค้าต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟถอยไฟเบรกไฟหรี่ว่าใช้งานได้ตามปกติไหมเนาะจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะคะปกติสินค้าพวกนี้ติดตั้งภายนอกจะไม่ได้มีรับประกันจากโรงงานแต่ว่าเราแนะนำให้คุณพี่แจ้งประกันนิดนึงเพราะว่าหลักๆเลยยิ่งจะถึงรอบต่อประกันแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะเราต้องถ่ายรูปส่งให้เขาดูอยู่แล้วเขาก็จะได้ cover ในส่วนของตัวกันชนที่เราเปลี่ยนเกิดถ้ามีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะคะก็จะได้สามารถเคลมในส่วนของตัวกันชนที่เราเปลี่ยนได้อาจจะมีเบี้ยที่ราคาสูงขึ้นหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประวัติที่ผ่านมาด้วยนะคะแต่ว่ารายละเอียดตรงนี้แนะนำว่าให้แจ้งประกันเพราะว่าเคยมีเคสลูกค้าเหมือนกันที่ผ่านไปได้ไม่ถึง3วันนะคะมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนแต่ว่าเล็กน้อยแหละนะคะแต่ว่าก็สามารถแจ้งเคลมกับทางประกันได้เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์กว่าเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมแจ้งประกันนิดนึงนะคะเขาจะได้คุ้มครองในส่วนของ accessory ที่เราติดตั้งไปด้วยนะคะเช่นเดียวกันกับงานคอกนะคะไม่ได้มีรับประกันแต่ว่าตัวนี้ต้องแจ้งที่ขนส่งเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะเป็นการติดตั้งเพื่อใช้ในเรื่องของการพาณิชย์เนาะใช้บรรทุกนะคะเสริมคอกประมาณนี้ค่ะก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องแจ้งขนส่งด้วยนะคะงานคอกเป็นงานเหล็กนะคะสำหรับแบรนด์ Outlander รุ่นนี้คือตัว HUNTER นะคะก็จะเป็นงานประกอบค่ะมีจุดยึดทั้งหมดที่ตัวรถสำหรับ4ประตูยึดทั้งหมด3จุดด้วยกันมีกันตกให้1ชิ้นนะคะมาพร้อมมือจับที่เขาเชื่อมสำเร็จมาเลยแบบนี้ค่ะความสูงอยู่ที่4ชั้นค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถ custom ได้นะคะเช่นตะแกรงกั้นกระจกเป็นต้นที่เราเคยไลฟ์ไปบ่อยๆนะคะหรือว่าคานค้ำตรงกลางสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้ตัวคอกเอาไว้พาดของด้านบนนะคะรุ่นใหม่เขาเชื่อมแป้นมาสำหรับรองรับขายึดไฟมาให้ด้วยถ้าคุณพี่ไม่ชอบแจ้งโรงงานได้ตั้งแต่ตอน pre-order เลยนะคะจะได้ทำเป็นแบบเกลี้ยงๆมาเนาะไม่มีปัญหาภายหลังอ่ะไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว น้องง่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เวลาเย็นแล้วน้องต้องการพักผ่อน ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวคอกแยกกันนะคะคุณพี่ขา4ประตูแคปช่วงยาวเพราะว่าขนาดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะก็จะ มีความยาวที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าในเรื่องของตัววัสดุดีไซน์ต่างๆก็คือยังคง pattern เดิมนะคะมีความสูงที่4ชั้นแบบนี้ความสูงแบบเสมอเก๋ง แล้วก็รองรับในส่วนของการบรรทุกได้สบายๆแข็งแรงนะคะแล้วก็ดีไซน์ตอบโจทย์กับตัวชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกแน่นอนใครอยากได้เป็นงานแบรนด์ Outlander แบบจัดเต็มจัดหนักครบเซตทั้งคันนะคะก็สามารถ pre-order ได้เลยนะคะเผื่อว่ามีชุดกันชนท้ายกันชนหน้าบันไดข้างนะคะที่อยากได้เป็น accessory ที่มันเข้ากันสุดๆก็จัดเป็นงานแบรนด์เดียวกันก็ได้หรือว่ามีงบเท่าไหร่อยากแต่งตามงบนะคะก็จิ้มมาได้เลยคุณพี่สามารถสอบถามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะร้านเจริญประดับยนต์เราดูแลให้เนาะทั้งในส่วนของงานติดตั้งแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดที่อยากจะสั่งผ่านร้านเรานะคะให้เราแกะเช็ครายละเอียดดูพวกชิ้นงานแล้วก็ระบบไฟนะคะก็มีบริการจัดส่งเหมือนกันเพียงแต่ว่าสินค้าจะไม่มีเก็บปลายทางนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณพี่ที่ อยากจะเข้ามา survey สินค้าก่อนหน้าร้านมาดูหน้าร้านว่าเป็นยังไงนะคะ มีของอะไรให้ดูบ้างนะคะ จะมามัดจำหน้าร้านก็ได้นะคะ อย่างวันนี้เราก็รับมัดจำลูกค้าอีกหนึ่งท่านสำหรับ DMAX 2025 เนาะเช่นเดียวกันกับลูกค้าอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มี ดูสินค้าไว้นะคะ ยังไม่มั่นใจเนาะอยากมามัดจำหน้าร้านก็ยินดีเรียนเชิญหน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านจะอยู่ในซอยพหลโยธิน 119 ก่อนถึงสนามมวยรังสิตนะคะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะเจริญประดับยนต์เข้าซอยประมาณ 50 เมตรร้านเอ็นจะอยู่ปากซอยนะคะ นี่ก็เหลือเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวชิ้นงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งนะคะ ถ่ายคลิปสั้นให้ลูกค้าได้ดูกันเนอะเผื่อว่าใครอยากจะดูเป็นแบบรายละเอียดแบบ short view สั้นๆนะคะ ก็สามารถที่จะดูเพิ่มเติมภายหลังได้ ถ้าหนูมีเวลาตัดคลิปนะคุณพี่ <laughs> ช่วงนี้ขี้เกียจมากนะคะ เพราะว่างานรัดตัวเนอะต้องขออภัยจริงๆเดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็มาไลฟ์ไปก่อนไปพลางๆนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ